ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะได้นำเอา พระรูปหล่อโบราณ ของหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทองจังหวัดบุรีรัมย์ มาให้ชมให้ดูกัน เพื่อเป็นแนวทางในการที่ จะสะสมพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของหลวงปู่สุข ธรรมโชโตวัดโพธิ์ทรายทอง เพื่อที่จะได้นำมาบูชา ติดตัวครับผม พระรูปหล่อองค์นี้ เป็นเนื้อสำริดครับ องค์ที่จะให้ดู องค์นี้ครับที่ดูอยู่ครับ เป็นเนื้อสำริดครับ พระรูปหล่อองค์นี้ก็ สังเกตไม่ยากครับ บล็อกนี้หน้าหลวงปู่จะยาวๆครับ ตาลึกๆครับจมูกโด่งๆครับ ตรงนี้ก็จะแตกครับ ตรงหน้าผากครับ นี่ครับหัวเข่าครับแตกเป็นเส้นครับ นิ้วมือองค์นี้ก็จะมี3นิ้วครับ1 2 3บล็อกนี้นะครับ ดูพระรูปหล่อหลวงปู่สุขก็ต้องพิจารณาดูความเก่านะครับ ดูคราบขี้เบ้านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ฐานอีกองค์ครับ นี่ครับใต้ฐานก็ประมาณนี้ครับ แต่องค์นี้บล็อกนี้จะมีรอยตะไบครับ นี่ครับรอยตะไบขีดขีดอย่างนี้ครับ ก็จะเจาะรูอุดผงเหมือน ทุกองค์นะครับ ของหลวงปู่สุขนะครับพระรูปหล่อ เจาะรูอุดผงทุกองค์ครับ เจาะรูนี่จะ บางองค์ก็กลาง บางองค์ก็จะอยู่ขอบขอบครับ ด้าน ไม่คงที่ครับ เจาะรูครับ นะครับให้สังเกตรอยตะไบครับ ประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ